ครับสวัสดีครับ วันนี้มาดูการคาดหมายสภาพอากาศนะครับ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 เมษายน 63 อาทิตย์นี้นะครับ สำหรับตัวการที่ทำให้เกิดสภาพอากาศอาทิตย์นี้นะครับ ก็ มีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนช่วงนี้ปกคลุมอยู่ ทางตอนเหนือของภาคเหนือนะครับ ประกอบกับ มีริมความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะครับแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับ ลักษณะเช่นนี้อาจจะทำให้ บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองนะครับอยู่ในเกณฑ์บางแห่งเป็นแห่ง จะมีโอกาสเกิดพายุฤดูร้อนได้บางพื้นที่ครับสำหรับภาคใต้ได้รับอิทธิพลของลมฝ่ายตะวันออกนะครับจะทำให้เกิด ฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองอยู่ในเกณฑ์บางแห่ง พยากรณ์อากาศบริเวณสนามบินอุดรและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับก็มีออกแดดกับเมฆบางส่วนถึงเมฆมาก กลางวันอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองนะครับช่วง กลางถึงปลายสัปดาห์ ก็ต้นสัปดาห์ก็ยังไม่มีอะไรมากมายนะครับ สำหรับลมบีบพื้นลมแปรปรวนความเร็ว 5-10 นอต ลมกระโชกขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองความเร็ว 20-40 นอต จบการพยากรณ์แต่เพียงเท่านี้ครับ